วิทยุ มอ.หาดใหญ่ ชวนฟังสังคมแห่งศาสตร์ ร่วมวาดโลกทัศน์ใหม่ไปกับ ชุมชนวิชาการ
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังพบกันเป็นประจำทุกวันพุธนะคะ ในรายการชุมชนวิชาการ ซึ่งวันนี้คณะทันตแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ก็ได้รับโอกาสให้มาจัดรายการเกี่ยวกับทันตสุขภาพในช่องปากนะคะ ซึ่งออกอากาศเป็นประจำทุกวันพุธในเวลา 11:30 น.ถึง 12 น.สำหรับวันนี้ดิฉันอัญชลี สุวรรณโรรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการนะคะ และท่านวิทยากรในวันนี้คืออาจารย์ทันตแพทย์จรัญพัฒน์เขจรบุตร อาจารย์ประจำภาควิชาชีววิทยาช่องปากและระบบการบดเคี้ยว คณะทันตแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ให้เกียรติมาร่วมในรายการกับเราสวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับคุณชลีแล้วก็สวัสดีท่านผู้ฟังด้วยครับ
ค่ะคุณผู้ฟังคะคุณผู้ฟังคงพอจะทราบกันมาบ้างแล้วนะคะว่าฟันของเรามี2ชุด ก็คือฟันแท้แล้วก็ฟันน้ำนม แต่ถ้าเราดูแลฟันของเราไม่ดีเราอาจจะต้องพึ่งพาฟันชุดที่3ใช่ไหมคะอาจารย์
ครับก็เคยได้ยินมาเหมือนกันตรงนี้ นั่นแหละถึงได้บอกว่าเราต้องดูแลฟันเราให้ดีเพราะว่าจริงๆแล้วไอ้ฟันชุดที่3ที่ว่าเนี่ย มันก็คือเขาหมายถึงฟันปลอมทั้งปาก ก็คือในที่สุดแล้วไม่มีฟันเหลือเลยสักซี่หนึ่งต้องใส่เป็นฟันปลอมหมดเลยทั้งในปากนะ
ซึ่งไม่ใช่ของแท้แน่นอน
ใช่ เราก็เลยอาจจะเรียกว่าเป็นฟันชุดที่3ได้ขออย่าได้ใช้กันเลย
ค่ะ
ขออย่าได้มี
รักษาฟันของเราไว้ดีกว่านะคะค่ะ ว่าแต่ว่าคนเรานี้มีฟัน2ชุดแล้วสัตว์ทั่วไปนี้มันมีฟันชุดเดียวหรือเปล่าคะเพราะเห็นหมาที่บ้านนะก็เห็นมันมีแค่ชุดเดียวค่ะอาจารย์
สุนัขนี่ผมไม่แน่ใจนะแต่ว่าถ้าหนูเนี่ยชุดเดียวแน่ๆนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าเวลาเราทำวิจัยในหนูหรืออะไรเงี้ยเราก็ทราบอยู่แล้วว่าเวลามันมีฟันชุดเดียวนะฮะแต่ว่าโดยทฤษฎีแล้วเนี่ย สิ่งมีชีวิตทั้งหมดเนี่ยที่มีฟันนะครับจะมีอยู่3ประเภทด้วยกัน ก็คือมีแบบ1ชุดอย่างที่บอกเมื่อกี้หนูอย่างเงี้ยเป็นต้นแล้วก็2ชุดก็คืออย่างมนุษย์แล้วก็อีกหลายๆอย่างนะครับ แล้วก็ยังมีอีกประเภทหนึ่ง ก็คือหลายชุด เขาเรียกว่า monophyodont diphyodont แล้วก็ polyphyodont ก็คือจะมี3แบบด้วยกัน นะ
แล้วทำไมคนเราต้องมีฟัน2ชุดคะอาจารย์ มีชุดเดียวแบบสัตว์อื่นๆไม่ได้ค่ะอาจารย์
เออเมื่อกี้ว่าจะบอกเหมือนกันลืมไปว่า เคยสงสัยว่าทำไมต้องมีหลายชุดด้วย ไม่ใช่หลายชุดนี่ไม่ใช่ว่ามากันทั้งชุดอย่างเงี้ยนะ ก็คือไอ้หลายชุดเนี่ยส่วนใหญ่พวกปลาเนี่ยนึกถึงปลาก่อนนะเมื่อกี้พูดถึงหนูชุดเดียวคน2ชุด
ค่ะ ค่ะ
ไอ้หลายชุดนี่ตัวอย่างคือปลา
ค่ะ
เนี่ยยังเคยเห็นไหมปากฉลามอ้าออกมาปุ๊บเนี่ยฟันเรียงเป็นตับเลยใช่ไหมถ้าสังเกตให้ดีเนี่ยจะพบว่ามันมีอยู่3แถว นะครับ ก็คือพวกปลาเนี่ยจะเป็นแบบพวกหลายชุดก็คือมันจะสลับกันนะครับ
เหมือนสลับฟันปลา
ก็คือ ใช่นั่นแหละที่เขาเรียกสลับฟันปลาคุณอัญชลี
อ๋อค่ะ อืมค่ะ
เนี่ยมาจากอันเนี้ยก็คือมันจะสลับกัน3แถวเพราะว่ามันจะมีแถวหนึ่งใช้เต็มที่ใช้งานเนี่ยอีกแถวที่2อาจจะครึ่งหนึ่งงอกมาครึ่งหนึ่งส่วนแถวที่3เนี่ยเพิ่งงอกขึ้นมา พอแถวแรกใช้ไปสักพักหนึ่งก็หลุดออกไอ้แถวที่2ก็ขึ้นมาเต็มที่พอดีเนี่ยสลับกันไปเรื่อยๆนะก็เลยเรียกสลับฟันปลาอย่างที่บอกเมื่อกี้ถูกละ ทีนี้คำถามต่อมาเมื่อกี้นี้ว่าทำไมคนถึงมี2ชุดใช่ไหมฮะ ก็คือ มันมีเหตุผลอยู่ตรงนี้อันหนึ่งก็คือว่าเรื่องของอายุการใช้งาน ก็คือเนื่องจากคนเนี่ยอายุค่อนข้างจะยาวไม่เหมือนพวกหนูหรืออะไรเนี่ย ชีวิตมันไม่กี่เดือนใช่ไหมของเรานี่หลายหลายสิบปี ฟันน้ำนมเนี่ยมันถูกสร้างออกมา โดยโครงสร้างของมันต่างๆเนี่ยอายุไขเนี่ยมันการใช้งานมันไม่ถึง10 ปีด้วยซ้ำ ก็คือมันจะต้องเสื่อมมันสึกไปฟันนี้ก็สึกเรื่อยๆอะไรเงี้ยนะ หมดสภาพไปก่อนเพราะนั้นก็เลยมีชุดฟันแท้ขึ้นมาเพื่อแทนใช้งานแทนแล้วใช้ตลอดไป ก็เลยเหมือนกับว่าฟันน้ำนมเนี่ยคือรีบสร้างออกมา เพื่อจะใช้ไปชั่วคราวก่อน และระหว่างนั้นเนี่ย ก็สร้างฟันแท้นะฮะเพราะต้องใช้เวลาเยอะ อย่างฟันแท้ฟันน้ำนมเนี่ยสร้างตั้งแต่อยู่ในท้องแม่คุณลีทราบไหม
ไม่ทราบค่ะอาจารย์
เด็กอยู่ในท้องแม่เนี่ยเริ่มสร้างฟันน้ำนมแล้วนะเพราะฉะนั้นคุณแม่
อ๋อสร้างตั้งแต่ยังตั้งครรภ์เลยเหรอคะอืมค่ะ
ใช่ถูกต้องนั้นเด็กอยู่ในท้องแม่ถึงต้อง เนี่ยฮะถึงต้องดึงแคลเซียมไปเยอะนอกจากสร้างกระดูกแล้วสร้างฟันด้วยแต่สร้างฟันน้ำนม ก็เลยไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่หมายถึงฟันน้ำนมเนี่ยใช้ฟันแท้แล้วสู้ไม่ได้ ซึ่ง ก็สร้างในท้องแม่เสร็จแล้วก็ งอกมาใช้งานใช่ไหมฮะเสร็จแล้ว อีก6 ปีอ่ะ ที่ฟันน้ำนมฟันแท้เริ่มสร้างเนี่ยนะครับ เด็กคลอดออกมาเนี่ยนะก็เริ่มสร้างซี่แรก6 ปีถึงจะเสร็จคิดดูว่าใช้เวลานานแค่ไหน ถึงงอกมาใช้งาน
นานมากเลยค่ะอาจารย์
ใช่แต่นั่นเราต้องใช้ไปอีกประมาณเท่าไหร่ครับ หลังจากงอกขึ้นมาแล้ว
12ป่ะคะ
ไม่ใช่หมายถึง6 ปีอ่ะ
อ๋อ6ปีอ๋ออ๋อว่ามันหลุดไปตอนไหน
ก็แล้วแต่สิ อายุ 60-70อ่ะสมมุติเราคิดว่ามันคงจะหมดอายุไขใช่ไหม
อ๋ออ๋อค่ะค่ะอืมค่ะ
อีก 50-60 ปีข้างหน้าต้องใช้ยาวขนาดนั้นเลยนะ
อืมอืมค่ะ ค่ะ
มันก็เลยต้องมี2ชุดนั่นเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมถึงต้องมีฟันแท้ออกมา
อ๋อค่ะ
ครับ
อืมค่ะ อาจารย์คะแล้วทำไมฟันมันต้องค่อยๆขึ้นทีละซี่ทีละซี่เพราะเราคงไม่เห็นเอ้ยลูกทีเดียวฟันขึ้นเรียบพร้อมกันอะไรอย่างเนี้ยค่ะคงไม่มี
ไม่มีครับฟันเนี่ยคือฟันนี่มันต้องทยอยขึ้นมาทีละซี่เนื่องจากมีเหตุผลเหมือนกันก็คือว่า ฟันเนี่ยสร้างแล้วสร้างเลยฟันเป็นอวัยวะที่แบบเป็นอวัยวะแข็งของร่างกายใช่ไหมฮะ มันไม่สามารถที่จะโตได้อีก เนื่องจากว่าการสร้างเคลือบฟันเนี่ย ไอเซลล์ที่สร้างเคลือบฟันเนี่ยสร้างเสร็จแล้วก็คือหายไปเลยเราจะพบเซลล์นี้เฉพาะเวลาที่มีการสร้างฟันเท่านั้น ไม่มีการซ่อมแซมอะไรเกิดขึ้นได้อีกมันก็ถึงต้องโตมาเสร็จเลยคือไม่ใช่โผล่มาแล้วมางอกกันต่อมาโตกันต่อข้างบนไม่ได้เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าฟันมันก็ซี่ก็ใหญ่ใช่ไหม มันไม่เหมาะกับเด็กที่ขากรรไกรยังเล็กอยู่มันก็ต้องขึ้นมาซี่หนึ่งสองซี่อะไรเงี้ยแล้วขากรรไกรก็จะใหญ่ขึ้นเพราะเด็กก็โตขึ้นเรื่อยๆแต่ฟันไม่โตด้วยฟันต้องโตมาก่อนเลย มันก็จะใหญ่เกินไปเพราะนั้นขึ้นมาพร้อมกันหมดก็ไม่มีที่ไม่พอก็ต้องทยอยขึ้นมาแล้วรอให้ขากรรไกรขยายก็ค่อย
ไปตามอายุ
ใช่ก็เลยทยอยขึ้นมาเรื่อยๆใช่
ใช่ไหมคะ ก็คือค่อยๆขึ้นไปทีละซี่สองซี่ตามอายุของมันตามอายุของเด็กด้วยค่ะ
ครับ ใช่ แล้วพอหมดฟันน้ำนมนะฮะก็สักพักหนึ่งฟันแท้ก็มาใหญ่กว่าอีกอะไรอีกก็ใช้เนื้อที่เพิ่มก็พอดีค่อยๆทยอยกันขึ้นมาอีกเหมือนกันเพราะฉะนั้นฟันจะไม่งอกขึ้นพร้อมกันเลยแต่ละซี่จะไม่มีซี่ไหน ที่จะขึ้นมาพร้อมกันเลยฟันบนฟันล่างอะไรอย่างเงี้ยนะ ต้องทยอยขึ้นมาทั้งนั้นเลยครับ
ค่ะแล้วฟันซี่แรกเนี่ยจะขึ้นเมื่อเด็กมีอายุเท่าไหร่คะอาจารย์
คงจะพูดถึงฟันน้ำนมนะฮะถ้าฟันน้ำนมซี่แรกเนี่ยคุณชลีมีลูกแล้วเนี่ยพอนึกออกไหม
ค่ะฟันน้ำนมฟันน้ำนม ค่ะ ค่ะ
ยังพอนึกออกไหมยังจำได้ว่าหลายสิบปีนะ
พอดีลูกตัวเองฟันขึ้นช้าค่ะไม่เหมือนคนอื่นเขาก็เลยไม่แน่ใจว่าเอ๊ะเด็กทั่วไปฟันจะขึ้นตอนอายุเท่าไหร่
<laughs> อ๋อเหรอ ก็ ซี่แรกฟันน้ำนมเลยนะฮะก็คือสังเกต
ค่ะ
เจ้าหนูยิ้มขึ้นมาเนี่ยจะมีฟันล่างโผล่ขึ้นมาสองซี่เห็นไหม
เอาค่ะน่ารักนะคะลูก
นะก็คือเขาเรียกว่า ฟันตัดกลางล่างเป็นฟันน้ำนมซี่แรกแล้วเป็นฟันซี่แรกที่งอกเข้าสู่ช่องปากใช้งานด้วยครับ
อืม ค่ะ มองภาพแล้วโอ้ยเด็กวัยนี้น่ารักมากมีฟันสองซี่น่ารัก
ครับ แล้วก็ฟันน้ำนมนี่ก็ ทยอยขึ้นมาอย่างที่บอกเมื่อกี้ใช่ไหมครับประมาณถึง2
ค่ะ
ขวบครึ่ง ซี่สุดท้ายก็จะงอกขึ้นมาใช้งานก็คือฟันกรามน้ำนมซี่ที่2เป็นซี่สุดท้ายปิดก็ครบ20ซี่พอดี2
อืม
ขวบครึ่งโดยประมาณครับ
ค่ะไม่ทราบว่าพอจะถามอาจารย์ได้ไหมคะว่าเพราะว่าเจอกับลูกสาวตัวเองนะคะ ฟันขึ้นเอาตอนอายุ1 ขวบ ตอน8-9 เดือนก็ไปพบทันตแพทย์เอ๊ะทำไม
อ๋อซี่ที่เมื่อกี้บอกว่า6 เดือนใช่ไหมอ๋อมาขึ้นเราขวบ
ใช่ค่ะคนอื่นเขา 6 เดือนแต่ว่าลูกตัวเองอ่ะมาขึ้นเอา 1 ขวบยังไม่ขึ้นนะคะรออีก2 เดือนกว่าจะขึ้นก็คือขวบกับ2
ขวบนึงนี่ขึ้นหรือยัง โอ้โหยังไม่ขึ้นด้วย
เดือนกว่าจะขึ้น
อ๋อ
ไม่ทราบว่าเป็นอย่างเนี้ยเกิดขึ้นบ่อยไหมคะอาจารย์
จริงๆแล้วก็คือไม่ถือว่าผิดปกติเท่าไหร่นะ
ค่ะ
เพราะว่าโดยหลักการทั่วไปแล้วเนี่ยฟันการงอกของฟันเนี่ยมัน ไม่จำเป็นต้อง มีตัวเลขที่ชัดเจนแน่นอนในแต่ละคนเนี่ยมันมีความแตกต่างได้เราเรียกว่าเป็นบวกมีบวกลบ เช่นยกตัวอย่างเช่นฟันซี่ที่บอกเมื่อกี้ใช่ไหมฮะจะงอกตอน6 เดือนนะ เราก็อาจจะบวกลบ3 เดือนอย่างเงี้ยหมายความว่าตั้งแต่3 เดือนจนถึง9 เดือนเนี่ยมีโอกาสที่จะพบฟันซี่นี้งอกขึ้นมาได้
คุณแม่ก็ไม่ต้องตกใจ
เพียงแต่ว่าใช่แต่ว่าอันนี้อาจจะช้าไปหน่อยละแต่ว่า
ใช่ค่ะค่อนข้างเช้ามาก
ช้าไปกว่าที่บวกลบด้วยซ้ำแต่ว่ามันก็โอเคในเมื่อมันเป็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นได้อยู่แล้วในการช้าเร็วเนี่ยเพราะฉะนั้นมันก็เลยอาจจะช้ามากไปหน่อย
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะตอนแรกก็กังวลใจอยู่เหมือนกันก็ไปพบทันตแพทย์หมอก็ให้รอรอก็โอเคค่ะแล้วก็ขึ้นมาค่ะ
ก็ไม่เป็นไร ก็ดีแล้วครับยังไงถ้าไม่แน่ใจก็ไปพบทันตแพทย์ไว้ก่อนนะ
ค่ะ
แล้วคุณหมอก็จะตรวจหรืออาจจะเอ็กซเรย์ดูเนี่ยก็จะรู้เลยว่าจริงๆแล้วมีฟันอยู่หรือเปล่าใช่ไหมซึ่งเราไม่สามารถมองเห็นด้วยตาเปล่าไงเพราะฉะนั้นการที่มันไม่งอกขึ้นมาอาจจะไม่มีฟันเราจะได้หาทางรีบแก้ไขเนิ่นๆนะฮะก็รีบไปพบทันตแพทย์ดีที่สุดถ้าคิดว่าแบบเอ๊ะทำไมมันผิดปกติไม่เหมือนคนอื่นนะ
ค่ะ ค่ะ แล้วจริงๆแล้วฟันเด็กๆเนี่ยค่ะควรฟันน้ำนมอะค่ะ ควรขึ้นครบทุกซี่เมื่ออายุเท่าไหร่คะอาจารย์
ไม่ครูบอกแล้ว2 ขวบครึ่งใช่
2 ขวบครึ่งแล้วแต่เลทได้ใช่ไหมคะ
ใช่ก็นั่นแหละบวกลบเข้าไป
อืม
ยังไม่ได้บอกเมื่อกี้ว่าคือยิ่งทีเนี่ยบวกลบมันยิ่งมากขึ้นเข้าใจไหมฮะคือช่วงแรกๆเนี่ยอาจจะบวกลบเป็นเดือนต่อมาจะบวกลบเป็นปีบวกลบ2
อ๋อค่ะ อืม อืม
ปีด้วยอะไรเงี้ยนะ
อืมอืมอืมค่ะ
ยิ่งที
เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องกังวลนะคะ
ครับ
ค่ะ แล้วเมื่อกี้เราพูดถึงฟันน้ำนมใช่ไหมคะอาจารย์
ฟันแท้ไม่อยากรู้เหรอฟันแท้
มาถึงฟันแท้เนี่ยคุณผู้ฟังคงอยากทราบว่าฟันแท้ของเราเนี่ยขึ้นเมื่อตอนอายุเท่าไหร่คะ
จริงๆถ้าเมื่อกี้ฟังสังเกตดูเนี่ยผมบอกว่า6 ปีใช่ไหม
อ๋อค่ะ
เริ่มสร้างตอนแรกคลอด
ถ้าจับได้ถ้าจับได้อ่า
เริ่มสร้างตอนแรกคลอดมาใช้เวลาตั้ง6 ปีใช่ไหม
ค่ะ อืม
นั่นแหละครับก็คือ6 ขวบ
6 ขวบ
ฟันแท้ซี่แรกก็จะขึ้น
เริ่มสร้างแล้ว
ไม่ใช่สร้างเสร็จแล้ว
สร้างเสร็จแล้วขึ้นมาแล้วอ๋ออ๋อเริ่มมาใช้กันแล้ว
งอกมาใช้งานใช่ 6 ขวบ ใช่
แต่ก็ยังเป็นเด็กอยู่นะคะอาจารย์
แล้วซี่ไหนรู้ไหมคุณศรี
อืมไม่ทราบค่ะอาจารย์
ไม่ใช่ซี่เดียวกับฟันน้ำนม
อ
บอกก่อนืไม่ใช่ซี่เดียวฟันน้ำนมครับ
ม อืมค่ะ
ฟันน้ำนมเมื่อกี้เป็นฟันตัดล่างใช่ไหมที่บอก
ค่ะ
ถ้าฟันแท้ซี่แรกที่งอกเข้ามาสู่ช่องปากนี้กลับเป็นฟันกรามแท้ซี่ที่1ครับ
อ๋อฟันกรามแท้ซี่ที่หนึ่ง
เป็นซี่ที่อยู่ถัดจากฟันกรามน้ำนมซี่ที่2พอดีเลยขึ้นถัดมา
อืมค่ะ
ครับจะเห็นว่ามันไม่ได้มาแทนที่นะ
อืมอย่างนี้ก็ต้องเป็นพิเศษหน่อยซี่นี้
ก็ฟันกรามทุกซี่เลย
อืมค่ะ
ก็ฟันน้ำนมมี20ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ฟันแท้32มันต่างกันอยู่12ใช่ไหม
ค่ะ
12ซี่นี้แหละก็คือฟันกรามแท้ทั้งหมดเลย
อืมค่ะ
12ซี่เลยคือเราเรียกเป็น quadrant นะฟันเนี่ยก็คือแบ่ง4ปากเป็น4
อืม
3 4 12ก็คือฟันกรามมี3ซี่ฟันกรามแท้นะก็เนี่ยแหละก็คือชุดที่มันเกินขึ้นมาก็คือชุดฟันกรามแท้เนี่ยครับ
ค่ะ เอ๊ะอย่างนี้ต้องคอยนับฟันลูกหรือเปล่าคะอาจารย์เกินมาหรือเปล่า
<laughs>
เกินมากี่ซี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะต้องสังเกตเหมือนกันนะคะคุณเป็นพ่อเป็นแม่ต้องช่วยสังเกต
ซึ่งจริงๆอาจจะใช้วิธีดูนับฟันดูก็ได้นะคือเมื่อไหร่เกิน20ก็แสดงว่าฟันแท้มาต้องมาแล้วใช่แล้วเป็นฟันกรามแท้ด้วย
ค่ะ มาแล้วใช่ไหมคะ ใช้วิธีแบบเวลาฟันหลุดไปแล้วถอนใส่ได้ไหมคะอาจารย์เก็บไว้กี่ซี่กี่ซี่
อ๋อเขามีโยนขึ้นหลังคาอะไรฟันล่างใช่ไหม
ค่ะใช่
ฟันบนโยนใต้ถุน
ว่า เอาก็ติ๊กไว้ก่อนอะไรอย่างเนี้ยค่ะว่าไปแล้วกี่ซี่กี่ซี่
<laughs> ครับ โอ้ถ้าคุณพ่อแม่ดูแลกันขนาดนี้เนี่ยผมว่าคงจะมีลูกคงมีฟันที่ดีแน่นอนเลย
ค่ะอืมค่ะ อาจารย์คะแล้ว เมื่อเรามีฟันช่วงที่ผสมกันเนี่ยค่ะ มันจะมีผลอย่างไรบ้างไหมคะต่อการดูแลอะไรเงี้ยค่ะอาจารย์
อ๋อ ครับก็เป็นฟันแท้ฟันน้ำนมใช่ไหม
ค่ะ
ก็นั่นแหละฮะที่เมื่อกี้ผมพูดมาใช่ไหม ว่าพอมันมีฟันแท้ขึ้นมาปั๊บเนี่ย ทางทฤษฎีเราเรียกว่าเด็กก็อยู่ในช่วงของเรียกว่าฟันชุดผสม ชุดฟันผสม ฟันชุดผสมนะ
ค่ะ
ซึ่งมันจะมีทั้งฟันน้ำนมฟันแท้ที่มันผสมกันเนี่ยเพราะว่ามันไม่ใช่ว่าเราจะต้องฟันน้ำนมหลุดหมดฟันแท้ก็ค่อยขึ้นมาใช่ไหมฮะทยอยขึ้นมาเนี่ยมันก็ทยอยกันแทนที่เหมือนกันนะครับ
อืม
จริงๆแล้วเนี่ยฟันแท้เนี่ยก็ฟันแท้ขึ้นมาแทนที่ฟันน้ำนมที่เป็นคู่ ชื่อเดียวกับมันหมดเลย20ซี่นะแต่ที่แทนฟันกรามแท้เนี่ย โทษที่แทนฟันกรามน้ำนมนะครับ ไม่ใช่ฟันกรามแท้เมื่อกี้บอกแล้วฟันกรามแท้ขึ้นมาต่างหาก ที่แทนฟันกรามน้ำนมก็คือฟันน้อยฟันกรามน้อยเราเรียกฟันกรามน้อยหรือ premolar นั่นเองนะ มันก็ทยอยขึ้นมาแทนที่ซึ่งตรงนี้ธรรมชาติก็ค่อนข้างจะ สร้างสรรค์ได้ลงตัวอยู่แล้วนะเพราะว่าการสร้างของฟันแท้เนี่ยถ้าเป็นฟันหน้ามันจะสร้างที่ด้านในก็คือว่าด้านลิ้นด้านใน ฟันแท้ขึ้นมาปั๊บเนี่ยรากฟันน้ำนมจะละลายนะครับแล้วฟันน้ำนมก็จะเริ่มหลุดออกไปเรื่อยๆแล้วฟันแท้ซี่นั้นก็จะขึ้นมาแทนได้เพราะนั้นจะเห็นว่าการที่งอกมาด้านลิ้นเนี่ยมันก็จะดันเอาฟันแท้ฟันน้ำนมออกมาทางด้านปาก ไม่ถ้ามันมางอกด้านนอกปุ๊บมันก็จะฟันน้ำนมข้างในก็มันจะตกใส่คอเด็กอะไรก็เป็นนั่นอีกนะเพราะธรรมชาติก็เลยสร้างสรรค์มาว่าให้สร้างซะด้านในจะได้ดันฟันน้ำนมออกมาข้างนอกเวลาหลุด
แล้วจริงไหมที่ว่าฟันน้ำนมรากมันสั้นนะคะเพราะว่าตอนเด็กๆเอ๊ะเวลาฟันหลุดมันหลุดง่ายมากเลยค่ะอาจารย์
คือจริงๆแล้วทั้งหมดเลยคือมันรากมันสั้นเพราะมันละลายที่บอกเมื่อกี้ครับว่าจริงๆแล้วรากมันก็ถ้าเทียบกับตัวฟันนะมันก็ได้สัดส่วนคล้ายๆฟันแท้นั่นแหละ
อ๋อค่ะ อ๋อเหรอคะ
แต่ที่เราเห็นหลุดออกมาแล้วมัน
เอ๊ะมันหลุดง่ายเหลือเกินอืม
เพราะมันละลายรากมันต้องละลายก่อนครับ
อืม
แล้วก็ไอการละลายของรากฟันเนี่ยมันก็จะช่วยนำทางฟันแท้ขึ้นมาด้วย แล้วมันก็จะไม่เกิดการซ้อนเกขึ้นนะ
อืม
ถ้าเกิดฟันน้ำนมมันเกิดหลุดไปก่อนเวลาอันควรเนี่ย ที่มีปัญหาฟันซ้อนเกกันเนี่ย ก็อาจจะเป็นเพราะเหตุนี้เพราะมันไม่มีแนวนำทางไอ้ฟันแท้ก็เลยสเปะสปะขึ้นมา
มันไม่มีผู้นำ
ใช่มันไม่มีช่องที่รากฟัน
ช่องให้ขึ้นอ่า
ช่องที่รากฟันละลายก็จะเป็นช่องกระดูกอยู่
อืม
มันก็จะขึ้นมาตามช่องนี้ ถ้ามันปิดช่องนี้ไปแล้วเนี่ย
เอาแล้วถ้าสมมติว่าฟันแท้มันจะขึ้นแล้วฟันน้ำนมมันยังไม่หลุดอะคะอาจารย์
นี่ฮะก็จะมีประเด็นอยู่เหมือนกันนะแต่มันจะเมื่อกี้ไม่ได้บอกว่าเมื่อกี้บอกฟันหน้าแต่ถ้าฟันหลังเนี่ยนะฟันหลังหมายถึงไอ้ฟันกรามน้ำนมเนี่ยที่มาแทนที่โดยฟันกรามน้อยเนี่ยไอ้ฟันกรามน้อยเนี่ยมันไม่ได้สร้างอยู่ทางด้านในนะมันไปสร้างอยู่ข้างใต้เลย
อืม ค่ะ
เนื่องจากว่าฟันน้ำนมเนี่ยมันจะมีราก
อ๋อค่ะ ค่ะ
สองรากขึ้นไปฟันกรามใช่ไหม มันก็เลยไปอยู่ระหว่างสองรากหรือสามรากนั้นซะเลยนะแล้วมันก็จะงอกก็รากก็จะละลายใช่ไหมฮะนี่ฟันหน้าเนี่ยเมื่อกี้บอกรากละลายใช่ไหมเพราะฉะนั้นถ้าจะเหลืออยู่เนี่ยก็มักจะเป็นตัวฟันข้างบน แล้วเหลือค้างอยู่ก็มาถอนออกแต่ถ้าเป็นฟันหลังเนี่ยจะต่างกันนะครับก็คือฟันกรามน้ำนมเนี่ยมันจะเหลือเป็นรากฝังอยู่ซึ่งหลายคนอาจจะยังไม่ทราบ ก็คือตัวมันหลุดไปแล้วเพราะมันอยู่ข้างใต้มันก็ดันนะฮะ หัวมันก็ใหญ่ด้วยมันก็ดันฟันไอ้กรามฟันกรามน้ำนมหลุดออกไปแต่รากของฟันกรามน้ำนมเนี่ยที่มันกลางอยู่ข้างๆเนี่ยอาจจะยังฝังอยู่ ก็คือเป็นไปได้ตอนนั้นเด็กก็อาจจะมีอาการเหงือกอักเสบหรืออะไรขึ้นมาอย่างเงี้ยนะ
ค่ะแล้วอย่างนี้ทำยังไงคะอาจารย์
ถ้ามาตรวจพบก็แค่มันออก
แคะออก
ถอนใช่ก็แค่ถอนฟันนะแต่ว่าดีกว่าหน่อยเบากว่าหน่อย
อืม อ๋อค่ะ อืม ก็เป็นที่ต้องสังเกตเหมือนกันนะคะ เคยอ่านหนังสือของอาจารย์นะคะที่เขียนเกี่ยวกับเรื่องการดูแลสุขภาพ อาจารย์เขียนเกริ่นไว้ว่ากว่าจะถึงประถมสองก็สายเสียแล้วอะค่ะทำไมต้องเป็นประถมสองด้วยคะอาจารย์
อ๋อ หนังสือฟันฟอฟันสวยใช่ไหม
ค่ะ
มันมีอยู่เรื่องหนึ่งจริงๆแล้วก็คือเมื่อก่อนนี้มันมีหนังสือเรื่องกว่าจะถึงอนุบาลก็สายเสียแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่
ผมก็เลยเอามาตั้งเลียนแบบว่ากว่าถึงประถมสองก็สายแล้วมันระยะมันอยู่ตรงนี้ครับว่า
ค่ะ
ประถม2เนี่ยอายุประมาณเท่าไหร่เด็กที่อยู่ประถม2เนี่ยคุณอัญชลี
7ถึง 8 ขวบป่ะคะอาจารย์
ระยะอยู่ที่ 7-8 ขวบแล้วเมื่อกี้บอกว่าฟันซี่แรกที่สร้างขึ้นมาก็คือฟันอะไรนะ ฟันไอ้ที่งอกขึ้นมาใช้งานฟันแท้เมื่อกี้
ฟันแท้ฟันกราม
ฟันกรามแท้ซี่ที่
ซี่ที่หนึ่ง
1กี่ขวบครับ
6 ขวบ
6 ขวบใช่ไหม
ค่ะ
ถ้าดูแลไม่ดีเนี่ยประมาณ 7-8 ขวบมันก็จะผุหมดใช่ไหม แล้วเป็นไงครับฟันกรามแท้ที่1เนี่ยเป็นฟันที่สำคัญที่สุดในการที่ใช้เคี้ยวอาหารต้องจริงๆต้องใช้ไป จนแก่เฒ่าชรานู่น 60-70 ปีนู่นแล้วมาเสียกันตั้งแต่อายุ 7-8 ขวบคืองอกมาได้ปี2ปีฟันผุซะแล้วเนี่ย
ถ้า ค่ะอืมอืม
มันน่าเสียดายไหม
น่าเสียดายค่ะ
น่าสายไปซะแล้วเนี่ยเพราะเหตุนี้
ใช่ใช่
ผมก็เลยแล้วอีกอย่างนึงก็คือตอนที่เวลาที่ทำคนไข้อะไรเนี่ยมีผู้ปกครองพาเด็กมานะพอผมตรวจเจอว่ามีฟันกรามแท้ผุปุ๊บเนี่ยเด็กประมาณสัก6 7 7-8 ขวบ6 ขวบมึงขึ้นมันไม่เป็นไรนะพอสักพักนึง ก็บอกผู้ปกครองว่าไอ้ฟันที่ว่าผุมีปัญหาเนี่ยเป็นฟันกรามแท้ที่หนึ่ง ผู้ปกครองได้ยินว่าฟันแท้ก็ตกใจกันหมดเพราะว่าโอ้เพิ่ง6 ขวบแล้วฟันแท้เนี่ยหลายคนไม่ทราบ นะคนทั่วๆไปอาจจะนึกว่าแบบเด็กยังเด็กอยู่เลยเนี่ย
ใช่ยังเด็กมาก
มันนึกว่าฟันน้ำนม
ค่ะยังเด็กมาก
ใช่ไหม เนี่ยเป็นความสำคัญของฟันซี่นี้เลยเป็นฟันซี่ที่ว่าค่อนข้างจะขึ้นมาเร็วเพราะมันคือฟันแท้ซี่แรกที่ขึ้นมา
อืมค่ะ ซึ่งถ้าถอนก็เสียดายนะคะอาจารย์
แต่กลับเป็นฟันที่สำคัญที่สุดเราไม่ถอนอยู่แล้วปกติเราก็ต้องพยายามยื้อไว้ให้มากที่สุดละ
ใช่ใช่อืม
แต่ว่ามันมีวิธีที่ดีกว่านั้นก็คือการดูแลและป้องกัน นะ
ค่ะ
ซึ่งเราจะใช้วิธีป้องกันจะดีกว่านะครับ
เดี๋ยวนี้คุณพ่อคุณแม่ก็ต้องระวังสำหรับวัยเด็ก6 ขวบนะคะอาจารย์เพราะว่าเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อที่จะแบบต้องดูแลเป็นพิเศษมีฟันแท้ขึ้นมาแล้ว
ใช่ 6 ขวบยังหรอกฟันแท้หมายถึงมันขึ้นมาแล้วแต่ว่ามันต้องใช้เวลา
อืม มันขึ้นมาแล้วแต่ว่าหมายถึงว่าคือเราต้องเริ่มดูแลแล้ว
ใช่ใช่ครับใช่
ใช่ใช่แล้วพอขึ้นมาใหม่ๆเนี่ยฟันมันเราต้องดูแลยังไงให้เขาฟันเขาแข็งแรงอะคะอาจารย์
คือเมื่อกี้ที่บอกว่าวิธีป้องกันเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ
ฟันหน้าเนี่ยส่วนใหญ่เราก็ไม่ค่อยจะต้องระวังมากเพราะว่ามัน
ค่ะ
ส่วนใหญ่ก็ดูแลกันพอใช้ได้อยู่แล้วแต่ฟันหลังเนี่ยมันมีเรื่องต้องดูแลเป็นพิเศษเพราะว่ามันมีด้านบดเคี้ยวเนี่ยมันจะมีเขาเรียกว่ามันจะมีหลุมร่องลึกอยู่จำนวนมากเลยเป็นร่องของ
ใช่ มันก็สามารถสะสมเศษอาหารอะไรได้
ใช่พวกเสียหายเพราะว่าถ้ามันแล้วฟันมันเหมือนรองเท้าอะรองเท้าซื้อมาใหม่ๆพื้นเห็นไหมมีแบบมีเป็นหยักๆร่องต่างนะ
ค่ะ มีร่อง อืมค่ะ
พอใส่ไปเอาสึกไปเรื่อยๆใช่ไหมร่องก็ค่อยๆเลือนหายไป
ค่ะ
ก็เหมือนกันฟันก็เหมือนกันงอกมาใหม่ๆเนี่ยจะมีร่องลึกเยอะเลย พอใช้มันก็เริ่มสึกไปเนี่ยมันก็จะโอเคร่องน้อยลงเพราะฉะนั้นวิธีป้องกันอันหนึ่งที่เราจะใช้ก็คือการผนึกหลุมร่องฟันเคยได้ยินใช่ไหมฮะผนึกหลุมร่องฟันนะ
อืม ค่ะ มันเป็นยังไงคะผนึกหลุมร่องฟัน
ในเมื่อมันผุที่ร่องฟันใช่ไหม
อ๋อค่ะ
เราก็ผนึกมันซะเลยไม่ให้มันมีร่องฟัน
อ๋อค่ะอืม
พวกร่องลึกๆต่างๆเหล่านี้เราผนึกไปเลยด้วยวัสดุชนิดที่เรียกว่าซีแลนต์อย่างเงี้ยนะก็แข็งแรงพอสมควรแต่มันไม่แข็งแรงเท่าวัสดุฟันนะ
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้เนี่ย ควรจะมาทำตั้งแต่แรกๆเนี่ยยิ่งเร็วยิ่งดีนะฮะเพราะฉะนั้นประมาณสัก6 ขวบเนี่ยนะ คือพองอกขึ้นมาเต็มซี่เนี่ยนะก็มาเลยมาผนึกหลุมร่องฟันกันเลยนะครับแล้วก็เน้นที่ฟันกรามแท้ซี่ที่1อย่างที่บอกเมื่อกี้มันต้องประมาณ6 ขวบ แล้วก็ซี่ที่2เนี่ยก็โอเคเรารอไปสัก6 ปีนะครับ
อืมค่ะ
ไอ้ฟันกรามแท้ที่2ขึ้นมาก็12 ขวบก็ต่ออีกทีนึงแต่จริงๆแล้วสำหรับฟันกรามน้อยก็ควรเหมือนกันนะเพราะฉะนั้น10
ค่ะ
กว่าขวบเนี่ยก็ควรจะทำได้ครบหมดละป้องกันได้ดีหมดแต่ที่จะเน้นก็คือ6 ขวบนี้เพราะหลายคนยังไม่ทราบไงยังเด็กอยู่ก็ต้องทำกันตั้งแต่ตรงนี้เลย
ค่ะแล้วยิ่งวัย6 ขวบนี่ก็คือลูกอมลูกกวาดอะไรที่เด็กๆชอบโค้กน้ำอัดลมอะไรเนี่ยค่ะ
ใช่ ใช่ ผู้ใหญ่มาไม่เฉยๆแล้วเรื่องช็อกโกแลตลูกอมแก
นั่น
อายุ40ไปอมยิ้มอยู่คงไม่ไหว เพราะฉะนั้นเด็กๆก็ชอบ
<laughs> แต่เด็กๆนี่ควบคุมยากใช่ใช่ค่ะผนึกหลุมร่องฟันไว้ก็ดีนะคะ
พวกนี้ แล้วก็ดูแลตัวเองก็ยังไม่ค่อยดีด้วยนะการแปรงฟันต่างๆก็ยังไม่ชำนาญอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเราต้องดูให้
ค่ะอืม ค่ะ แถมผู้ปกครองบางทีก็ไม่มีเวลามาดูด้วยค่ะอาจารย์
ทางที่ดีนะ ใช่นี่คือคำตอบเลยครับก็พามาผนึกหลุมร่องฟันซะเลยนะ
อืม อืมค่ะ
เสร็จแล้วก็มันก็อยู่ไปได้อีกนานเลยครับ อยู่ไปได้อีก
อยู่ได้ประมาณกี่ปีคะอาจารย์
มันก็สึกนะมันก็สึกไปขนาดฟันยังสึกได้เลยนะภาษาอะไรใช่ไหม
อืมค่ะ ค่ะอืม
วัสดุอุดมันก็ต้องไอ้นี่วัสดุผนึกหลุมร่องฟันก็สึกได้เหมือนกัน แต่ว่าถ้าสึกไปแล้วมันก็จะเรียบไปเรื่อยๆไงมันก็ไม่เป็นไรในที่สุด
เหมือนที่อาจารย์บอก
พอสึกถึงจุดที่มันก็คือเรียบหมดมันก็ไม่เป็นไรแล้วก็โตเป็นผู้ใหญ่แล้ว
ว่า อ๋อ อ๋อค่ะ
การดูแลฟันก็ดีกว่าเดิมก็พอดีเวลามันก็โอเคก็ได้เป็น10
อืม ค่ะ
ปีครับได้เป็น10 ปี
ค่ะอย่างนี้ก็ฝากผู้ปกครองนะคะช่วยดูแลเด็กๆคือวัย6 ขวบก็พาเขามาตรวจฟันแล้วก็ผนึกหลุมร่องฟันนะคะ ค่ะเรื่องราวของฟันน้ำนมแล้วก็ฟันแท้คงยังไม่จบเพียงเท่านี้นะคะเพราะยังมีเรื่องให้คุยอีกมากมายเลยนะคะ แต่ด้วยเวลาที่จำกัดก็เก็บไว้คุยกันตอนต่อไปนะคะซึ่งอาจารย์ก็ยังอยู่กับคุยกันใช่ค่ะ
แสดงว่าคราวหน้าจะเชิญอีกใช่ไหม คราวหน้ามาอีกนะ
คิดว่าอาจารย์คงอยู่กับเราต่ออีกใช่ไหมคะอาจารย์
ได้ครับได้
ค่ะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์จรัญพัฒน์นะคะเขจรบุตรที่ได้ให้เวลามาพูดคุยในรายการกับเราซึ่งท่านผู้ฟังก็คงได้รับสาระกันไปพอสมควรนะคะ สำหรับผู้สนใจเรื่องราวสาระความรู้ทางทันตสุขภาพแล้วก็มีปัญหาทันตสุขภาพในช่องปากสามารถติดตามรายการของเราได้เป็นประจำทุกวันพุธนะคะในเวลา 11:30 น.ถึง 12 น.ทางสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ FM88 เมกะเฮิรตซ์ขอบคุณอาจารย์มากนะคะ
โอเคครับก็หวังว่าคงจะมีประโยชน์กับท่านผู้ฟังนะฮะแล้วคราวหน้าก็พบกันอีกทีครับสวัสดีครับ
ค่ะ และหากท่านมีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพในช่องปากก็สามารถมาสอบถามกันได้ที่งานประชาสัมพันธ์คณะทันตแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะคะโทรมาได้นะคะที่ 074287620 นะคะ สำหรับวันนี้รายการของเราคงต้องลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
เข้าร่วมชุมชนวิชาการได้ทุกเมื่อที่คุณต้องการ ที่วิทยุ มอ.หาดใหญ่ FM88 PSU Broadcast.